สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนักเตะ liverpool กัน กลาสเนอร์รับความจริง เดวิด ออนสตีนเปิดเผยว่าสำหรับดิวมาร์เกฮี ยังไม่มีอะไรคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมในช่วง สอง สัปดาห์หลังจากมีการพูดคุยระหว่างพาเลซกับ liverpool แต่คาดว่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมก่อนตลาดปิด ตอนนี้เพียงแค่เรื่องตัวเลขระหว่างสโมสรเท่านั้น ขณะที่โอลิเวอร์ กลาสเนอร์กุนซือพาเลซยอมรับในในว่า เรื่องการย้ายออกของเกฮีเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น ผมไม่รู้อนาคตหรอกนะ แต่ที่แน่ ๆ ตอนนี้เขายังอยู่ที่นี่ เขายังคงมุ่งมั่นและทุ่มเทเพื่อทีม พวกเขายังมีสัญญาอยู่ที่นี่ และเมื่อถึงเวลาที่ใครสักคนต้องย้ายออกไป ผมยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่พวกเขาจะย้ายออกไปในฐานะที่ทุ่มเทเต็มร้อยให้คริสตัลพาเลซเสมอ นี่คือสิ่งที่พวกเขาทำมาตลอดตั้งแต่เซ็นสัญญา และนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังจากพวกเขาจนกว่าสัญญาจะหมดลง ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตาม อเล็กซานเดอร์ อีซัค คือ เขาทำตามหัวใจตัวเอง ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่า การกระทำของอเล็กซานเดอร์ อีซัค คือการตัดสินใจแสดงออกตามความต้องการของเขา ซึ่งเป็นที่ชัดเจนมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้ว เขาต้องการออกจากนิวคาสเซิลและต้องการย้ายไป liverpool เท่านั้น อีซัคไม่ต้องการแม้แต่จะเปิดเจรจากับทางเลือกอื่นๆ หรือแม้แต่ข้อเสนอที่นิวคาสเซิลยื่นมาให้ ไม่มีทีมไหนที่เขาพิจารณานอกจาก liverpool ขณะที่เคลกโฮปนักข่าวฝั่งนิวคาสเซิลเปิดเผยว่านิวคาสเซิลได้พยายามมองหาตัวเลือกอื่นๆ ตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งหากพวกเขาสามารถเซ็นสัญญากับหน้าเป้าคนใหม่ได้ พวกเขาจะทำตามความต้องการของอีซัคโดยการขายให้ liverpool อย่างไรก็ตามจากประกาศของนิวคาสเซิลยืนยันชัดเจนว่าอีซัคจะต้องอยู่กับสโมสรต่อไป ผู้บริหารเชื่อว่าตอนนี้พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องยืนหยัดอย่างแน่วแน่กับแนวทางนี้ เอาจริงๆก็แอบเห็นใจนิวคาสเซิลนะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ถ้ามันจะยืดเยื้อขนาดนี้ก็ปล่อยเขาไป แล้วไปเสริมปีกซ้ายหรือกองหน้าสำรองเอกิติเก้เถอะ พอน้องเก้เราก็มีของเหมือนกัน ฟาบิซิโอ โรมาโน เครกโฮปรายงาน The Athletic รายงานว่าดิวอีซัคเริ่มยากขึ้น สถานการณ์ของอีซัคจากการรายงานของ The Athletic ตอนนี้บอกเลยว่ามันกลายเป็นอะไรที่ยากมากๆไปแล้ว นิวคาสเซิลมีแผนที่จะหากองหน้า สอง คนมาร่วมทัพ และถ้าพวกเขาหาไม่ได้ทั้ง สอง คนในตลาดรอบนี้ ก็ยากที่จะปล่อยอีซัคไป ต้องได้รับข้อเสนอระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ liverpool บอกราคานี้ไม่จ่าย พวกเขามีการพิจารณากองหน้าหลายคน นิโคลัสแจ็กสัน กอซาโล ลามอส หรือซามู แต่จนถึงตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน วิซ่าของเบรนท์ฟอร์ดหรือสแตนลาเซนของวูฟไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขตัวแทนของอีซัค ถ้าได้มาก็จะมาในฐานะของการแทนที่คัลลาวิลสันที่หมดสัญญาไป แถมตอนนี้สเปอร์จะขยับไปหาวิซ่าอีกด้วย แถมพึ่งพลาดเอเซ่พวกเขาจะเร่งกว่าเดิมแน่ นิวคาสเซิลมองว่าเวลาอีกแค่ สิบ วันเป็นอะไรที่ยากมากที่สิ่งที่พวกเขาคาดหวังจะจบทั้งหมด ทั้งการหากองหน้า สอง คนขึ้นไป และก็เสนอก้อนโตจาก liverpool หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ก็บอกว่าไม่จ่ายไง แถมเจมส์เพียร์สยังบอกอีกว่าอีซัคยังไม่ได้ยื่นคำร้องขอย้ายทีมอย่างเป็นทางการ ถึงแม้เขาจะแสดงความต้องการชัดเจนแล้วว่าจะไม่ลงเล่นให้นิวคาสเซิลอีกต่อไป เอาแล้วไง วงในแฉห้องแต่งตัวนิวคาสเซิลเริ่มร้าว นักเตะแตกเป็นสองขั้วหลังดราม่าร้อน
อยากย้ายแล้วโว้
อีซัคเปิดฉากปะทะศึกสงครามโซเชียล
ย ปล่อยกูไปสักทีนะ
กับสโมสร
ปล่อยกูไปเถอะ
เครกโฮปสายข่าวสาลิกาดงเผยว่า นักเตะนิวคาสเซิลเริ่มแบ่งขั้วหลังดราม่าร้อน อีซัคเปิดฉากปะทะศึกสงครามโซเชียล กับสโมสร วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครกโฮปนักข่าวสายตรงนิวคาสเซิลจากเดลี่เมลรายงานว่า ภายในห้องแต่งตัวของสาลิกาดงกำลังเกิดความระอุ หลังกรณีปัญหาดังระหว่างอเล็กซานเดอร์ อีซัคศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดน กับสโมสรที่ออกโรงตอบโต้กันอย่างดูเดือดผ่านสื่อและโซเชียลมีเดีย ประเด็นร้อนเริ่มจากโพสต์ของอีซัคที่สื่อถึงความไม่พอใจต่อสถานการณ์ของตัวเอง จนทำให้สโมสรต้องรีบออกแถลงการณ์ย้ำชัดว่า จะไม่มีการขายแข้งรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ พร้อมตอกย้ำถึงเขาว่า ยังเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ข้อความในแถลงการณ์ตอนหนึ่งระบุว่า เราต้องการรักษาผู้เล่นที่ดีที่สุดของเราไว้ แต่เราก็เข้าใจว่าผู้เล่นแต่ละคนมีความต้องการของตัวเอง แปลว่าอยากได้ไปก็ไม่บอก อย่างไรก็ตาม เงื่อนไขการขายในซัมเมอร์นี้ยังไม่เกิดขึ้น และเราไม่คิดว่าจะบรรลุผลได้ แม้สโมสรจะใช้ถ้อยคำเน้นย้ำถึงความเป็นครอบครัว แต่สถานการณ์ภายในทีมกลับตรงกันข้าม โดยเดลี่เมลเผยเผยว่านักเตะนิวคาสเซิลแบ่งพวกเป็นสองฝั่งชัดเจน กลุ่มหนึ่งเข้าใจและเห็นใจอีซัค อีกกลุ่มมองว่านี่คือการกระทำที่ไม่ให้ความเคารพต่อสโมสรและไม่อาจยอมรับได้ การแบ่งพรรคแบ่งพวกนี้ทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวเริ่มตึงเครียดมากขึ้น และอาจส่งผลต่อความกลมเกลียวของทีมในการสู้ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่นี้ เหนื่อยแทนสาลิกาดงจริงๆ จะซื้อใครก็ไม่ได้ เดวิด ออสตินเปิดเผยว่าเบรนท์ฟอร์ดได้ปฏิเสธข้อเสนอจำนวน สามสิบห้า ล้านปอนด์บวก ห้า ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อโยอานวิซ่าจากนิวคาสเซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามนักเตะยังคงยืนยันว่าต้องการย้ายออกจากเบรนท์ฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ โดยมีนิวคาสเซิลเป็นเป้าหมายหลัก เดวิด ออนสตีนรายงาน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณครับ